สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน 3 โมงแลงทางเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แหนมคลุกจ้า หรือว่าข้าวทอดจ้า ผักกับก็มีผักสลัดจ้า ผักสะระแหน่ ผักชีหอม ผักแพวจ้า แล้วก็ผักส้มค่ะพี่น้อง ก่อนสิกินก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งค่ะ เพราะว่าทางนี้เป็นเมลเบิร์นคลับจ้า เพิ่นก็หยุด แต่ว่าบางคนก็ยังทำงานอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยได้หยุดจ้ะ 3 มื้อไปเลยค่ะพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน เว้าหลายก็ยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ คักพี่น้อง ผักหลายจ้า อยากกินเมี่ยง กินเมี่ยง กินก้อยพี่น้อง โอ้ คักพี่น้อง ผักงามงามพี่น้องหลังบ้าน สะระแหน่ก็งามหลายพี่น้อง มันถืกฝนจ้า มันก็เลยงามคัก ใส่ปุ๋ยอะ แหนมหมูก็ทำเองค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วเป็นแล้วก็ โอ้ คืออยากกินแหนม จัดจักหน่อยก่อนพี่น้อง ผักหลายครับ จ้ะ โอ้ คำบักใหญ่พี่น้อง คำนี้ไหม ลืมใบมะกรูดจ้า ไปเอาใบมะกรูดทอดก่อนพี่น้อง ลืมใบมะกรูดทอดจ้า ใบมะกรูดทอดกินกับมันยังแซ่บพี่น้อง ข้อยลืมตัวนี้ นี่จ้ะ ใบมะกรูดทอด โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง หอมๆ จ้า ทอดใบบักมี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง ใบขนุนเฮานั่น หอมจ้ะ นี่ โรยพริกไป ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ เก็บไว้ก่อนจ้ะ อยู่หลังบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีจ้า ฝนก็ตกแน่หยุดแน่ บางหันบักเห็บก็ตกพี่น้อง บักเห็บตก วันนี้มันเซาไป วันนี้พันลมเด้พี่น้อง วันนี้ก็หนาว โอ้ย อากาศเปลี่ยนทุกมื้อค่ะพี่น้อง ทางเมลเบิร์นก็ได้ ข้อยละตามก็บ่ทัน โอ้ย ค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกโดดจักลูกก่อนจ้ะ ลูกโดดใส่ไปเลยพี่น้อง ผักหลายจ้ะ จักสิกินผักอันไหนก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นคนมักผักจ้ะ ผักหยังก็แซ่บพี่น้อง ข้อยก็กินผักแซ่บจ้ะ นี่ จัดผักแพวหนักๆ ก่อนพี่น้อง บังนี่ไหม หนาๆ ก่อนพี่น้อง โอ้ คำนี้แม่พี่น้องใหญ่ไปเบิด คำนี้ตาอยากเด้พี่น้อง บักใหญ่เลย กุหลาบก็งามงามจ้ะ กุหลาบหน้าบ้านพี่น้อง หอมหอมจ้ะ งามงามจ้ะ นกคือฮ้องแท้ มีหมู่กินคือสิแซ่บเนาะจ้ะ อันนี้ก็กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดก็สิแบ่งให้หมู่กินนำจ้ะ ยำหลายค่ะพี่น้อง โต๊ะก็น้อยพี่น้อง ขยับไปขยับมาอยู่จ้ะ โต๊ะก็ได้ ผักหลายเด้จ้า พุ้น เป็นกะต่าพุ้นเด้จ้า นี่บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง มันเอาขึ้นบ่ได้จ้า มันโต๊ะน้อย เอาไว้ล่าง โต๊ะก็น้อยๆซะพี่น้อง ข่อยคุ้ยเอาจั่งซี้ดอก จั่งนี้แม่นแนวพี่น้อง ข่อยคุ้ยเอาดอกจ้า ใส่มือใส่ซ้อนตักใส่ก็สิคือเก่าอยู่มัน นั่นนะ สีหอมก็งามงามเลยพี่น้อง สุดยอดจ้ะ กุหลาบสองดอกเห็นไหมพี่น้อง ข่อยบ่ไว้นี่บ่ ประดับประดาให้มันสวยงามพี่น้อง สีมันงาม กุหลาบก็ได้ ถึงมือถึงซ้อนนะคะพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ จวดๆ เลยพี่น้อง ผสมผสานกันเลยจ้ะ ผักก็หลาย โอ้ หลายอันนี้หลายอันพี่น้อง ผักก็ได้ ถึงซ้อนถึงมือเลยละข่อย ครับพี่น้อง คำนี้ ว่าสิก้อยอีกซ้ำอยู่พี่น้อง ข้อยเลยอยากกินก้อยให้จ้า อัน ผักงามๆ สิพี่น้อง มื้อนั้นก็กินแต่ก้อยจ้ะ ไปแล้วค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง